สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ พี่น้อง จะพามาทำหมูสับผัดเห็ดหลินดำค่ะ ส่วนผสมก็จะมีคือว่าค่ะ พี่น้อง หมูสับค่ะ เห็ดหลินค่ะ เยาหั่นเคิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ต้นหอมค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมค่ะ พี่น้อง มีแค่นี้อีหลีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาลงมือทำกันเลย เยาค่อนข้างฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง ย้านบ่ทันเวลากินข้าวเพิ่น ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ใส่ลงไป อยู่นี่ค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งคาบหนึ่งนะคะ คนไทยเขาจะเอิ้นมื้อ แต่บ้านเฮาเอิ้นคาบหนึ่งค่ะ จะเฮ็ดกับข้าวสามอย่างนะคะพี่น้อง ยายก็จะเลือกแต่เมนูที่เฮาแบบว่าบ่ค่อยได้เฮ็ด หรือว่าเมนูที่เป็นแบบไฮไลท์อะค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่ง เมนูอื่นๆก็จะเป็นเมนูเก่าๆนะคะ หลังจากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ ก็ถ้าจะเฮ็ดให้เบิ่งทั้งสามเมนูค่ะพี่น้อง มื้อนี้ 30 นาทีก็บ่แล้วค่ะ คลิปยาวค่ะ สมัยเฮ็ดคลิปแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดคลิป เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดเพจแรกเลยนะคะ ยายสิเฮ็ดกับข้าวสามอย่างให้เบิ่งเบิดเลยเด้อพี่น้อง ผัดนี้แล้วก็จะผัดนั่นผัดนี้ค่ะ ทีนี้มันเสียเวลานะคะ พี่ๆน้องๆบางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งเป็นเฉพาะเจาะจงนะคะ ก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดอย่างเดียว เฮ็ดอาหารที่เฮาคิดว่าเพื่อนๆสามารถเฮ็ดกินนำได้ แล้วก็อาหารที่เฮาเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ เฮาก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดคลิปเดียวค่ะ แต่ว่าถ้ากินอีหลีนี่กินสามอย่างต่อมื้อ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำมันอีกจักหน่อยนะคะพี่น้อง มันแห้ง น้ำมันกะเบิด นะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าสิบ่กินหมูหรือไก่ที่มันแข็งกระด้างปานใดค่ะ เราเลยเลือกที่จะใส่พวกผักลงไปก่อน เติมน้ำนิดนึงค่ะ นะคะ ผัดให้มะเขือเทศและหอมใหญ่เฮาสุกดีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอมะเขือเทศกับหอมใหญ่เริ่มสุกค่ะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ รวนนะคะพี่น้อง จริงๆ เมนูนี้ผัดใส่หมูเนื้อนะคะ เนื้อที่เฮาซอยสไลด์หรือเนื้อหมูเนี่ยนะคะพี่น้อง เป็นแผ่นนะคะ จะอร่อย แต่ว่าผู้เฒ่าลาวบ่มักหมูแบบเป็นเนื้อซั่นนะคะพี่น้อง เยาก็เลยจำเป็นต้องเอาหมูสับใส่ลงเอา เวลาเรากินหมูเนื้อปุ๊บเนี่ย เราจะคายถิ่มบ้วนถิ่มเลยค่ะ เราจะบ่เคี้ยว บ่กลืนลงท้องนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ร่างกายเราขาดโปรตีน เอาละค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอน้ำมันอีกหน่อยนึงก่อน พี่น้องบ่กินมันหลายก็บ่ต้องใส่คือเยาเด้อ อันนี้เยาทางนี้เขาเจ้ากินแบบมันแน่ค่ะ เพื่อให้หมูมันนุ่มค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป หลังจากหมูเริ่มสุกนะคะ ยังบ่สุกดีนะคะพี่น้อง เฮาเริ่มปรุงเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว <laughs> บางคนเขาเจ้าก็สิใส่แต่ซอสปรุงรสนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่พริกไทยลงไป หาพริกไทยก่อนพี่น้องแป๊บนึงค่ะ เห็นแล้วค่ะ ใส่พริกไทยลงไป ใส่พริกไทยขาวหรือดำก็แล้วแต่เฮาค่ะ เพราะว่าเอาที่บ้านเฮามีหรือบ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ชูรสบ่ต้องค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผัดให้เข้ากัน ผัดให้หอมใหญ่สุกกว่านี้จักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ หอมหอมพี่น้อง เราก็ชิมรสนิดนึงค่ะ เห็นบ่ล่ะคะพี่น้อง แซ่บแฮง แซ่บอีหลี บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว บ่ได้ว่า อุ้ย ซิมคำเดียวคือฮู้ว่าแซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นใส่ต้นหอมลงไปค่ะพี่น้อง ตอนเยาใส่ผงปรุงรส เยาบ่ได้เปิดกล้องบ่ ได้เปิดบ่คะพี่น้อง ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง หมูสับผัดเห็ดหลินดำค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ เมนูง่ายๆ นะคะ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ถ้ากินเจนะคะ บ่กินหมูค่ะ แนะนำว่าเอาเป็นเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แผ่นเหลืองๆ เฮามาสับแทนหมูสับค่ะพี่น้อง เอามาผัดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ในเทศกาลกินเจค่ะ แนะนำเลยค่ะพี่น้อง แซ่บ เต้าหู้สับ บ่แม่นเอาเต้าหู้พวงที่เขาทอดเด้อค่ะพี่น้อง เต้าหู้สับแข็งๆ ที่เขาเจ้าขายนะคะพี่น้อง เอามาสับให้มันละเอียดคือหมูสิค่ะ ผัดใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศ ผัดแบบเหย้าผัดเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากหมูเป็นเต้าหู้ เทศกาลกินเจเอาอยู่เลยค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเหย้าตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ หมูสับผัดเห็ดหลินดำค่ะพี่น้อง เหย้าก็จะใส่หมูสับ ใส่เห็ดหลินนะคะ หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่ใส่เพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ นะคะพี่น้อง เฮาบ่ได้ใส่แบบให้มันเปรี้ยวโดดนะคะ ให้มีรสชาติแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็มีพริกไทยนะคะพี่น้อง จะพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็แล้วแต่เฮาค่ะ วิธีทำบ่ยุ่งยากค่ะ สำหรับบ้านเหย้า ครัวเหย้าอยู่นี่ค่ะพี่น้อง เขาจะกินหมูไม่แข็ง เหย้าก็เลยต้องใส่พวกเห็ด พวกหอมใหญ่ลงไปผัดก่อนค่ะ ให้มันสุกมันหยังค่ะพี่น้อง ค่อยใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ตามด้วยหมูสับค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ผงปรุงรสเหย้าบ่มั่นใจว่าพี่น้อง เหย้าได้เปิดกล่องบ่นะคะพี่น้อง แต่เหย้าใส่อยู่ค่ะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ใส่ เอิ้นอิหยัง ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง ส่ำนี้เลยค่ะ ก็เอาอยู่ค่ะ สำหรับพี่น้องที่กินเจนะคะ เทศกาลกินเจค่ะ เปลี่ยนจากหมูเป็นเต้าหู้นะคะพี่น้อง แล้วผัดแบบคือเหย้าผัดค่ะ ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แซ่บคือกันค่ะ นะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเด้อค่ะพี่น้อง ย้านบ่ทันพาข้าวเพิ่นนะคะ เพิ่นกินข้าวเร็ว เหย้าก็เฮ็ดหลายคลิปนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ก็เลยฟ้าวเนี่ยค่ะพี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาจานเอาข้าวมาตักราดไปค่ะ คนละบ่วงสองบ่วงค่ะพี่น้อง หมูสับผัดเห็ดหลินดำค่ะ รสชาตินี่ค่ะพี่น้องจะออกเค็มหวานเด้อค่ะ แต่บ่แบบว่าบ่ให้เค็มโดด บ่ให้หวานโดด ให้มันนัวๆ กำลังนวลๆ กำลังแซ่บๆ นะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าที่เหย้าใส่ลงไปมันจะมีแค่สองรสนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวจะทำให้หมูเราหอมขึ้นมาอีกค่ะพี่น้อง มันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาคล้ายๆ แม็กกี้เลยล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ไปละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจ้านายสิถ่ากินข้าว มัวแต่เว้าหลายแล้วสะดาคอเอานะคะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ หมูสับผัดเห็ดหลินดำ ง่ายๆ แต่อร่อยจ้า นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะพี่น้อง